ขับเคลื่อนโครงการปลูกผักปลูกสมุนไพรในวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา วันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 เวลา 9:30 น.นายสราวุธ ไทยเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยนายสิทธิชัย พรทิพย์พิทักษ์ พัฒนาการจังหวัดตาก เจ้าอาวาสวัดศรีตราราม พัฒนาการอำเภอแม่สอด ประชาชน เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตาก และประชาชนในพื้นที่ ร่วมน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ดำเนินกิจกรรมปลูกผักปลูกสมุนไพรในวัด เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารและคลังยาในวัดและชุมชน พร้อมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ณ วัดศรีตราราม วัดน้ำหัก อำเภอเมือง จังหวัดตาก สำหรับการปลูกผักปลูกสมุนไพรในวันนี้ประกอบด้วย พริก พริกไทย กะเพรา ชะอม มะเขือ ขิง ข่า ว่านหางจระเข้ ตะไคร้ ใบชะพู ขมิ้นชัน และอื่นๆ โดยใช้พลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน ข้าราชการ สร้างพื้นที่ต้นแบบปลูกพืชปลูกผักในชุมชน และหวังเป็นแหล่งอาหารที่สามารถเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ระหว่างวัดและประชาชนในพื้นที่ ประชาชนและชุมชนพึ่งพาตนเองได้ ขยายสู่สร้างวัฒนธรรมปลูกพืชผักประจำครัวเรือน เพื่อตอบสนองต่อเป้าหมายการพัฒนาหมู่บ้านให้ยั่งยืน อีกทั้งยังสร้างรายได้และเสริมสร้างความรัก ความสามัคคี ความเกื้อกูลของคนในชุมชน มีเป้าหมายดำเนินกิจกรรมทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือน โดยวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมประกอบด้วย 1. เพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผลการดำเนินงาน โครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับหมู่บ้านชุมชนให้มีความยั่งยืน 2. เพื่อสร้างกระแสการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่องให้เป็นตัวอย่างแก่ประชาชนในจังหวัดตาก กิจกรรมการปลูกผักปลูกสมุนไพรในวัดครั้งนี้ยังสอดคล้องกับแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนที่ดำเนินโครงการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับหมู่บ้านชุมชนให้มีความยั่งยืนด้วยการดำเนินงาน 6 กระบวนงานได้แก่ 1. ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง 2. ผู้นำต้องทำก่อน 3. นักพัฒนา3ประสาน กลไกการขับเคลื่อน 4. ทุกครัวเรือนคือคลังอาหาร ทุกหมู่บ้านคือศูนย์แบ่งปัน 5. ทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น 6. ถอดรหัสการพัฒนา ชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืนอีกด้วย